ค่ะที่โรงเรียนป่าข่าววิทยานุสรณ์นะคะบ้านหนองน้ำเทียงตำบลป่าข่าวอำเภอเมืองอำนาจเจริญจังหวัดอำนาจเจริญค่ะนายชนะชัชวาลวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธีเปิดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครั้งที่สี่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการผู้บริหารท้องถิ่นท้องที่ภาคเอกชนนักเรียนประชาชนในพื้นที่ค่ะเข้าร่วมในพิธีและเข้ารับการบริการจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญที่มาออกบูธจัดแสดงนิทรรศการให้ความรู้ให้คำแนะนำแจกต้นกล้าแจกเมล็ดพันธุ์พืชผักชีวพันธุ์ปรึกษาปัญหาด้านการเกษตรครบวงจรโดยมีเกษตรกรมาร่วมงานและก็เข้ารับการบริการมากกว่าสามร้อยรายซึ่งในการนี้นะคะการบริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่จำนวนสิบสามคลินิกค่ะซึ่งก็ได้แก่คลินิกพืชคลินิกข้าวคลินิกยางพาราคลินิกดินคลินิกปศุสัตว์คลินิกม่อนไหมคลินิกประมงคลินิกชลประทานคลินิกสหกรณ์คลินิกบัญชีคลินิกกฎหมายสปก.และคลินิกอื่นๆพร้อมกันนี้นะคะเพิ่นก็มีการจัดนิทรรศการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพดีผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่กลุ่มส่งเสริมอาชีพและกลุ่ม Smart Farmer Young Smart Farmer และก็ยังเป็นการประชาสัมพันธ์สินค้าดีสินค้าเด่นสินค้าดังของอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนำค่ะ